อะไรนะครับ
กับกลุ่มเมื่อกี้เกิดอ้าวทำไมน้องพิมพ์หายไปไหนแล้วล่ะน้องพิมพ์พอบอกการแสดงน้องพิมพ์หายน้องพิมพ์ทิ้งเราเลย
น้องพิมพ์
พี่ตากับกลุ่มเมื่อกี้
เป็นยังไงบ้างครับ โอ้
ตั้งแต่เราได้เริ่มเจอกันมาได้สอนกันมาเพื่อจะรู้ว่าผู้ชายในกลุ่มบางคนก็ปากจัดนะ
กรี๊ดกันเสียงแหบเสียงแห้ง เออ
โอ้ด่าผู้หญิง
นักแสดงหน้าขาวลอยทุกคนเลย
นี่
<laughs> บางคนก็มาออกสาววันนี้
ปัดแก้ม
เปิดเผยตัวจริง
ทารองพื้นด้วย
<laughs> ผู้ชายแอบกรี๊ดมาตั้งหลายวัน
นะคะ
เป็นไงบ้างครับสำหรับ
เริ่มตื่นเต้นของตัวเองแล้วไง
ตื่นเต้นสิมีด้วยของตัวเองน่ะ
ฮะแม่บอกเมื่อกี้ไง
แม่บอกว่าไงเหรอไม่ได้ยิน
ให้ พี่ตาการแสดง อ๋อ
อาจารย์อึ่งสวัสดีครับอาจารย์ครับสวัสดีครับอาจารย์อึ่งอยู่ด้านหลังมาให้กำลังใจน้องๆด้วยครับนักศึกษานะครับนี่
อาจารย์อยู่ด้านหลังนะคะ ครับ
แอบมาดูอยู่นะฮะ
สำหรับเมื่อกี้เพลงอีเซลกับพี่ตั๊ก
เมื่อกี้เพลงอีเซลเป็นไงบ้างครับ
ก็ต้องอย่างที่น้องๆบอกว่าที่
ใช่
ต้องขอขอบคุณพี่ตั๊กใช่ไหมครับที่ช่วยให้ท่อนเมื่อกี้มาแล้วก็เป็นอย่างที่เห็น
ยากจริงๆบอกแล้วขนาดเริ่มต้น
ใช่ เอาแล้วนะ
นะยากไหม ยาก
ต่อสิฮะ
เมื่อยามสายันนะตะวันเย็นเย็นนะ
แล้วเย็นเย็น
ชวนเพื่อนชายเที่ยวเล่นให้หายร้อนข้างในหยิบโทรศัพท์กดฉับฉับไม่แช่สายตาคอยแลเบอร์ถูกใช้ได้กดหาสาวกิ๊กมาราลิกเล่นกันนะ
แล้วเล่นกัน
ไปเปิดหูดูมาในดิสวรรค์รำ
ทำไร แล้วทำไร
เป็นบทแรกที่เรียนกับแม่มานะครับแล้วก็จำจนถึงทุกวันนี้ตั้งแต่ปีหนึ่ง7
ครับผม
ปีแล้ว <laughs> นะครับอ่ะตัวอย่างที่สองนะ
ครับตัวอย่างที่สองครับน้องพีมาเลย
ลงทำไม เอาสิอึ๊บสิอ่ะ
ก็เป็นอีกหนึ่งบทเพลงที่ได้จากแม่เหมือนกันครับเป็นเพลงเรือ
อ่ะครับ อ่ะ
เออ เออเออ เอาเชียบ
อ้าว
เชียบสวัสดีมีไทยว่าหญิงชายผู้ชมมาเชิญฟังคาโล เพลงนาวาเพลงเพลงโบราณว่าเพลงพื้นบ นภาคกลางที่คนรุ่นเก่าแล้วเขาสรรสร้างความหันษาและภูมิปัญญายอดยิ่งสร้างสิ่งบันเทิงที่ชุ่มชื่นรื่นเริงโอราวนากฐินลอยกระทงชาวบ้านก็ลงกันพายเรือพอนานนักชักจะเบื่อ จึงฮึกหา ลองเล่นเป็นจังหวะมีเทียบชะไว้เร็วร้องรับไว้
ฮ่า
สืบมา เพลงเรือเก่าแก่ว่ามีมาแต่ อยุธยา มาเล่นมาร้องให้กึกก้องว่าคงคาว่างานมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาเราผิดบ้างทั้งไปก็ขออภัยเถิดนาระโบดตรงได้เมตตา ได้เมตตา เมตตาเถิดเอ่ยเอา
มันไม่ให้รับเลยใช่ไหม
เดี๋ยวมันจะเนิ่นนานเวลาไง
ไม่ต้องรับเลยใช่ไหม
ตัวอย่างที่สองก็จบไปแล้ว
ตัวอย่างที่สามเลยครับ ฮะเมื่อกี้เพลงอีแซลไปแล้วเพลงเรือก็ไปแล้ว
เพลงพวงมาลัย
พวงมาลัย
ของตองถนัดเพลงอะไรฮะ
ก็
ถนัดทุกเพลง
ก็ได้ก็พอเอาพอลองได้ทุกเพลง
พอลองได้ครับ
เดี๋ยว
สักตัวอย่างหนึ่ง
พวงมาลัย ละกันนะ
ครับผม
ลืมเนื้อไปหมด
ประมาณ2 ปี 3 ปีมา
เออละเฮยลอยมา ลอยมามาอยู่ที่นี่เออละเฮยลอยมา ลอยมามาอยู่ที่นี่สวัสดีทุกท่านที่มาพบกันในวันนี้ กระผมชื่อว่าน้องตอง กระผมชื่อว่าน้องตองไม่ได้บ้องนะจ๊ะคุณพี่ พวงเอ๋ยมาลี พวงเอ๋ยมาลีสวัสดีทุกทีเอ๋ยพวงเอ๋ยมาลีพวงเอ๋ยพวงเอ๋ยมาลี
สวัสดี พี่เอ๋ย
นี่บทออกตัวน้องตอง
ใช่เป็นบท
ตั้งแต่พอกล้ามันเก่งรุ่นที่หนึ่งครั้งที่หนึ่ง
ใช่เป็นบทออกตัว
ใช่ครับต่อไปเป็นพันธมิตรของเรา
นะครับน้องเหยิน
น้องเครือข่าย
น้องนัท น้องเหยินด้วยความที่ว่าเรียกติด
นี่ดีวันนี้เป็นครั้งแรกที่จับไมค์ทีไรฟันไม่โขกไมค์ก็วันนี้แหละ
ไม่จะเจ๊ง
ไม่จริง
น้องนัทที่เขาเป็นเพาะกล้ารุ่นไหนนะ
เพาะกล้ารุ่นสอง
รุ่นสอง
มาจากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ใช่ไหมครับแนะนำตัวเลยดีกว่า ไม่ฟันออกไปออก
หนาวฟันออกปากว่าไง อ๋อหนาวฟันออกปากฟันออกปากใช่ไหมหนาวเวลาหนาว
ค่ะ
เข้าใจคิดเนาะ
เนาะ
เคยอยู่ลำปางใช่ไหมแล้วเธอหนาวใช่ไหม
ค่ะ
ไม่ใช่เป็นม้าที่นู่น
หนาวอ่ะ
อ๋อเป็นม้า
รถมา
ถ้าขาดดิฉันไปลำปางจะไม่มีสัญลักษณ์นะคะ
เออเอาสิ อ่ะ
พิสถานเอ่ยสองมือถือพานผ่านดอกพุทธชาติ
พี่สถานเอ่ย่
พิสถานเอ ยสองมือถือ
สองมือถือพ
ผ่าน
ผ่านดอกพุทธชา
านดอกพุทธชา
ติ เกิดชาติใดแสนใด ขอให้ได้เป็นลูกธรรมศาสตร์ พิสถานวานวายขอให้ได้ดังพิสถานเอ่ย พิสถานเอ่ยลอยลม ขอให้สมดังพิสถานเอ่ย
นี่ขนลุกเลยฮะ
นี่ใช่เป็นอีกหนึ่งเพลงที่น้องอาจจะรู้จักในตำราแล้วนะครับในตำราที่แม่สอนจะมีนี่คือเพลงพิสถาน
เพลงพิสถาน
ไม่ถูก อ่ะตัวอย่างน้องคนสุดท้ายอันนี้ต้องส่งบทนิดนึง
นี่ ไปดูนางเงือก ต้องส่งบทเขาเคยเล่นเป็นนางเงือก
เอ้ ย เราชี้หน้าด่าอึ้งว่าหึงนางเงือกทำต้มเสือกต่อแย่อีต่อแล่ใหญ่พอหม่องพงวัน
อ้าว จะเอา รู้เลยเล่นเป็นนางยักษ์เนี่ย
พอหม่องพระ อะไรนะ
รู้เลยว่าเล่นเป็นนางยักษ์
รู้ได้ไงยังไม่ได้บอกเลย
อ้าว ก็นี่ไงตอนที่ร้องเห็นก็รู้แล้วเป็นนางยักษ์ โอ้
เอ้ย เราชี้หน้าด่าอึ้งว่าหึงนางเงือกทำต้มเสือกต่อแย่อีต่อแล่ใหญ่พอหม่อมพี่หลงกลอีคนมีหางต้องถกเก็บเด็ดก้างก็อีนางร้ายแม่คงอยากมีผัวและเสียจนตัวสั่นอีผีสิงวิ่งผ่านตึงงานใหญ่ว่าทำมันเจอเยอะยิงเอามาทิ้งผัวทำมันเจอเยอะยิงมาทิ้งถั่วอีดอกฟักทองเต็มตัวเดี๋ยวมึงตาย
จะ โอ้ตายเราสั่นจริงนะ เอชา ชาชา
คนกระปามไม่เอากันได้
ทำไมพี่ผีเสื้อถึงว่าน้องเงือกอย่างนี้ล่ะจ๊ะ
กูไม่ได้ว่ากูด่าเลยแหละ
ปกตินะจ๊ะน้องไม่เคยว่าใครเหมือนกันน้องเป็นคนดีจ้ะพี่ใช่จ้ะ
คนดีเหรอแล้วแต่ผู้คน
ลืมตัวจ้ะ เป็นเงือกจ้ะ พี่อภัยทำไมปล่อยให้เขาว่าน้องอะจ๊ะ โอเอ๋
ไม่
น่ารักที่สุดขอบคุณจ้ะ โอ้ยเออเออเออเอยโอ้ยเออเออเออ เอยพรุ่งนี้จะไปเมืองกรุงพรุ่งนี้จะไปเมืองกรุงไปซื้อท่อนซุงสัก7-8
ทำไม
อัน
อ๋อ
พรุ่งนี้จะไปเมืองกรุงไปซื้อท่อนซุงสัก7-8
จ้า
อันเอามาชิมชิมแย่แย่เอามาชิมชิมแย่แย่ผีเสื้อตอกให้คายขันหายขัน
ทำไม เอ้ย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 พรุ่งนี้กูจะไปเมืองเพชรไปซื้อเอาเป็ดสัก7-8 อันพรุ่งนี้กูจะไปเมืองเพชรไปซื้อเอาเป็ดสัก7-8 อันเกี่ยวปากกระซัก เกี่ยวปากกระซักให้เงือกตัวดีหายคันหายคัน เอ้ยเอ้ยเอ้ย มันจะตามไม่ไปกับเรา
ไม่เล่นพอแล้ว
ไม่เล่น
พอเลยบ่าย 3 กว่าแล้วโอเค
ไปตามแล้วโอเค
อ่ะทีนี้ก็ได้ชมกันทั้งทุกกลุ่มแล้วรวมทั้งการสาธิตด้วยนะน้องพิมพ์เอามาใกล้ๆน้องพิมพ์ที่เป็นพิธีกรตั้งแต่เริ่มต้นจนจบร้องสักเพลงไหมลูก
ครับผม ผมคิดว่าแต่เพลงนะอยู่ด้วย
อ่ะตอนนี้ก็มาฟังท่านอาจารย์บัวผันดีกว่าว่าเป็นอย่างไรกันบ้างเรียนเชิญผู้ช่วยศาสตราจารย์บัวผันสุพรรณยศนะครับนะ
ค่ะขอเชิญอาจารย์บัวผัน
อาจารย์ผู้สอนในรายวิชานี้นะครับวิชาเพาะการแสดง
ถ้าไม่มีอาจารย์บัวผันคงไม่มีงานนี้เกิดขึ้นนะคะ
ใช่ได้เห็นฝีไม้ลายมือแต่ละคนความสนุกสนานก็คือแต่ละคนมีกลเม็ดกลยุทธ์จะเป็นเช่นไรเดี๋ยวฟังอาจารย์บัวผันเลยครับ
ค่ะ เชิญค่ะ
ขอบคุณพิธีกรรับเชิญหน่อยลูกปรบมือดังๆ ขอบพระคุณนะคะขอบคุณรองคณบดีค่ะแล้วก็ขอบคุณดร อะไรนะลูก เป็นพี่สาวอะตื่นเต้นดีใจไม่คิดว่าจะมา ดรรัตนาพรปรบมือดังๆ ระเหยลอยมา ลอยมาแล้วมาชมลูกรัก ลูกรักเล่นดีสามัคคีพร้อมรัก คือทุกคนไม่มีบทครูปลื้มปิติมากนะ กลุ่มแรกก็กล้าเล่น กลุ่มแรกก็กล้าเล่นผลงานดีเด่นก็เห็นประจักษ์ เรื่องราวบอกเล่าละครเรื่องราวบอกเล่าละครน่าฟังสั่งสอนให้ห้ามหัก ลีลาวาจาลุ่มลึก ลีลาวาจาลุ่มลึกสร้างจิตสำนึกให้ตระหนัก พวงเอ๋ยลูกรัก ชื่นใจนั ลูกเอ๋ย พวงเอ๋ยพวงเอ๋ย อา นี่กลุ่มที่หนึ่งใช่ไหมกลุ่มที่สองเพลงอะไรนะ อยู่ไหนแล้วเต้นกลอง เออเออเออ เออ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 เอย ถ้อยคำรำขานขอวิจารณ์กลุ่มสอง กลุ่มเต้นกำเขาเกลียวกลมน่าชมละว่าช่ำชอง รำเล่นเต้นลวดลายรำเต้นเล่นลวดลายสนุกเรือหลายทั้งไร่ทั้งร้อง สาวสมัยเจอหนุ่ม smart สาวสมัยเจอหนุ่ม smart เด็ดขาดบทบาทแคล่วคล่อง ทั้งแง่คิดก็คมคายแง่คิดก็คมคายสะกิดใจวัยรุ่นทั้งผอง ทำง่ายๆแต่งดงามทำง่ายๆงดงามลูกทำตามได้ถูกต้อง ท้องทุ่งไม่เงียบเหงา ท้องทุ่งละไม่เงียบเหงา ถ้าพวกเราเอามาร้อง หนึ่งสมองสองมือหนึ่งสมองสองมือฝึกปรือช่วยปกป้อง ฝึกปรือช่วยปกป้องครูชื่นชมสมปองครูชื่นชมสมปองเหมือนพบทองแท้เอ่ยโอ้เอ่ยแท้เอ่ย ให้กลุ่มที่สองเอาปรบมือให้กลุ่มที่สอง